ขอวิธีการตี หนึ่ง ตีไล่เสียงทีละมือขึ้นลง โดยใช้มือซ้ายตีที่ลูกทั่ง ในวงเล็บลูกทวน หรือลูกที่มีเสียงต่ำสุด ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของผู้บรรเลง และตีเรียงเสียงขึ้นไปจนได้คู่แปดกับลูกทั่ง คือครึ่งวงของลูกฆ้อง แล้วเปลี่ยนไปใช้มือขวาไล่ต่อไปจนถึงลูกยอด หรือลูกที่มีเสียงสูงสุด ซึ่งอยู่ทางขวามือของผู้บรรเลง และในทำนองกลับกัน ใช้มือขวาตีที่ลูกยอด ไล่เรียงเสียงลงมาให้ได้คู่แปดกับลูกยอด แล้วเปลี่ยนไปใช้มือซ้าย ไล่เรียงเสียงลงมาจนถึงลูกทั่ง ตีแบบที่หนึ่ง ตีไล่เสียงจนถึงคู่แปดแล้วเปลี่ยนมือ ตีแบบที่สอง ตีไล่เสียงจนได้ครึ่งวงฆ้องแล้วเปลี่ยนมือ